สวัสดีค่ะทาง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ได้แนวทางจากหลานสาวเมืองนอกล่ะค่ะ เพิ่นก็เพึ่งให้มาช่วงแลงเนาะค่ะเนาะช่วงแลงช่วงค่ำล่ะค่ะ ตอนนี้ ได้มาตอนนี้ก็จะปล่อยตอนนี้ล่ะค่ะ เพื่อสิได้ทันเวลาเนาะมื้ออื่นเช้าตื่นมาก็สิได้เบิ่งกัน ท่านใดบ่นอน ท่านใดนอนดึกก็สิได้เห็นนำกันล่ะค่ะ อย่าลืมเข้ามาเบิ่งติดตามไว้เด้อค่ะเด้อตื่นเช้ามากะสิได้พิจารณาหาตัวเลขเนาะค่ะเนาะตัวเลขชุดนี้เพิ่นก็ส่งมาทางโทรศัพท์คือเก่าล่ะค่ะ เดี๋ยวขอเปิดเบิ่งในโทรศัพท์แป๊บหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยได้อัดคลิปเล่าดอกค่ะ เพราะว่าเล่ายากเราก็ส่งเป็นตัวเลขมาให้เลย ตัวเลขของเรามีตัวใดแน่ก็สิได้เบิ่งไปพร้อมๆกันล่ะค่ะ เดี๋ยวขอจดตัวเลขลงกระดาษเนาะค่ะขอจดตัวเลขลง ค่ะมื้อนี้ก็เข้ามาเอาตัวเลขแนวทางนำกันล่ะค่ะ อันนี้ก็เสี่ยงยาผ้าเลาะเนาะเพิ่นก็มาเอาแนวทางปล่อยให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันล่ะค่ะนี่แนวทางของเพิ่นส่งมาให้ค่ะเพิ่นก็ส่งมาให้เนาะก่อนหน้านี้เพิ่นก็ส่งลาวมาเรื่อยอยู่ค่ะ บางมื้อก็ได้ปล่อยลาวบางมื้อมื้อใดเพิ่นบ่เอามาให้ก็บ่ได้ค่ะมื้อนี้เพิ่นก็ให้รัฐบาลมาล่ะค่ะ รัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบค่ะหนึ่งต่อคอหกหกค่ะ ตุลาเนาะบ้านเฮาเนี่ยละง่ายๆวันที่หนึ่งตุลาวิ่งบน วิ่งบน อันนี้คือบนเด้อค่ะเด้อค่ะ อันนี้คือวิ่งบน วิ่งบนหนึ่งกับสี่ค่ะหนึ่งกับสี่หนึ่งกับสี่เลขสามตัว เลขสามตัวเนาะเลขสามตัวก็เก้าเก้าสี่ห้า สอง เจ็ด สี่ค่ะสองเจ็ดสี่ หนึ่ง สี่ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสี่เก้าแปดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามแปดค่ะ ค่ะ เลขของเราเนี่ยก็จะเป็นเลขล็อกเลขคำนวณที่เราคำนวณออกมาล่ะค่ะ ก็จะมีเลขฝันแน่เนาะบางเทื่อ ตัวเลขก็จะหลายแน่จักหน่อย แต่เราบ่ได้ฟังคลิปก็บ่รู้คือกันค่ะ ว่าตัวใดเลขฝันเลขคำนวณ เราก็จัดชุดมาให้ชุดเต็มล่ะค่ะ ชุดเต็มเก้าสี่ห้าสอง สองเจ็ดสี่หนึ่งสี่เก้า แปดหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสามแปดค่ะ วิ่งบนหนึ่ง จับคู่มาให้ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เก้า สามแปด หนึ่งหนึ่ง ค่ะ สามแปดหนึ่งหนึ่ง ชุดบนค่ะ ที่นี่ก็จะมีเลขล่างค่ะล่าง ล่าง เลขล่างวิ่งไปที่เจ็ดค่ะ เจ็ด วิ่งเจ็ด เลขล่างไม่วิ่งเจ็ด วิ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ วิ่งล่างวิ่งบน ตัวเลขชุดล่างชุดบนค่ะ <coughs> ค่ะ ชุดล่างชุดบน ชุดบนก็จะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าคู่ค่ะ ชุดบน สี่หนึ่งสี่ห้าสี่เก้า สามแปดหนึ่งหนึ่ง ชุดล่างมีสามคู่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ สามคู่ ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งว่าเราเด่นตัวใด เราเด่นเราเน้นตัวใดลองถามมันก่อนค่ะ เลขสามตัว เราเน้นไปที่ หนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่เก้าแปดหนึ่งหนึ่งค่ะ เลขสามตัว เลขสองตัวเน้นไปที่ เลขสามตัว หนึ่งสี่เก้าแปดหนึ่งหนึ่ง เลขสองตัว เลขสองตัว สี่หนึ่งค่ะ สี่หนึ่ง สี่หนึ่งสี่เก้า สี่เก้า แล้วก็หนึ่งหนึ่ง สองตัวสองตัวบนค่ะสองตัวบน เลขกลาง เลขกลางเน้นหางเดียวค่ะ เจ็ดหนึ่ง เลขกลาง หางเดียวเจ็ดหนึ่งค่ะ หลานสาวค่ะ ค่ะ อาจจะเขียนหลานสาว ซื่อๆบางคนก็สิบ่รู้เนาะอ่ะใส่เมืองนอกให้พร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ หลานสาวเมืองนอกผู้เพิ่นเคยส่งแนวทางมาให้ประจำล่ะค่ะตัวเลขของเรา เข้ามาตลอดค่ะ บางเทื่อก็สิจับคู่บ่แม่นแต่ว่าเลขวิ่งนี่ก็บ่เคยพลาดเคยหลุดค่ะเข้าตลอด ชุดนี้ตัวเลขสิเป็นจั่งใดกะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเราให้แนวทางมาแล้วค่ะ เลขเล่ากะ สูตรคำนวณพิเศษล่ะค่ะ เข้าแม่นตลอดทั้งเลขไทยเลขลาว ก็อย่าลืมเล่นออมสินนำเด้อค่ะเด้อของเราบางเทื่อมันไปออมสินค่ะเล่าว่า เด็กเรามัน ไปทางออมสินนำ หากท่านใดมักออมสินกะจับออมสินไว้เบิ่งเนาะแนวทางรัฐบาลไทย กับออมสินล่ะค่ะ ชุดนี้เราให้ วิ่งบนหนึ่งกับสี่ จับคู่สองตัวมาให้สี่หนึ่งสี่ห้าสี่เก้า สามแปดหนึ่งหนึ่ง เน้นไปที่สี่หนึ่งสี่เก้าหนึ่งหนึ่งค่ะ สามคู่บน เลขสามตัวเก้าสี่ห้าสองเจ็ดสี่หนึ่งสี่เก้าแปดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามแปด เน้นไปที่สี่หนึ่งสี่เก้าแปดหนึ่งหนึ่งสองคู่ ล่างวิ่งเจ็ดค่ะเราจับมาให้สามคู่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่ค่ะ ของเรา สามคู่เด่นให้คู่เดียวค่ะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งตัวเดียวเนาะ อันนี้กะ แนวทางตัวเลขก็จะเห็นนำกันล่ะค่ะ ค่ะ ตัวเลขของหลานสาวเมืองนอกค่ะ ก็จะเห็นจะ เบิ่งนำกันสุผู้สุคนแล้วเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บอกเพื่อนฝูงนำเด้อค่ะเด้อผู้เพิ่นรอคอยผู้เพิ่นมักเพิ่นชอบค่ะ บางเทื่อเพิ่นกะ บ่ได้เบิ่งเนาะ มารอบดึกค่ะ รอบกลางค่ำกลางคืน ท่านใดเบิ่งแล้วก็แชร์บอกเพื่อนฝูงไปนำเพื่อเพิ่น ได้พิจารณาล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขเพื่อเพิ่นมักเพิ่นชอบ ทางช่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อหากท่านใดมักท่านใดชอบกะ ลองติดตามเบิ่งไว้เนาะค่ะเนาะหาจับลอตเตอรี่ไว้ล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขหลานสาวก็ถือว่าสุดคักสุดแม่นอยู่ค่ะ คลิปนี้เจ้ลำไยบ่มีหยังหลายกะ สิขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อขอฝากให้ทุกท่านทุกคนกะโชคๆมันๆปังๆนำกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ